ตายแล้วเนี่ย ขอยาขาดเลยนะ ใส่เสื้อในสีชมพูเจ้า ฮะ เจ้าใส่เสื้อในสีชมพูมันบ่เนี่ย ฮะ เอาล่ะ ขั้นหีแล้วลูกศิษย์มาสั่น จากสี่คนแล้วว่า อายุเท่าไหร่นั่นเลย ฮะ ตัวอายุเท่าไหร่เลยตัวอายุเท่าไหร่เฮ้ย สี่สิบห้า ตาแค่แค่แรงหน่อยว่ะอายุสี่สิบห้าว่ะ ตัวชื่อยังไงตัวชื่อยังไง ฮะ ก่อนนี่หรือพ่อนนี่เลย ก่อนนี่หรือพ่อนนี่ มหานันบ่มหานันบ่ตาไม่ค่อยดีเป็นไงวะ กูไม่เคยย่านมันได้อีห่าเนี่ย เนี่ยกูไม่เคยย่านมันจักเทื่อ เปิดสิงคโปร์ใช่มันก็ได้ มีปัญหานี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยกูซีอยู่แล้วอีนี่ ว่ากูซีอยู่แล้วอีห่าเนี่ย พวกละซักว่าวใส่มันจังซี่นะ เบิ่งดีๆตำบักหุ่งนี่นะบอกเผ็ดหลาย โอ้เผ็ด บักบอยเนี่ยกวนตีนนะนะบอย แล้วว่าบักบอยว่ากวนตีนผมผม ผมผมไม่รู้เรื่องเนาะผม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 ให้อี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 พึ่ง ไปไปไปไล่เบิ่งบันบันบรรณานุกรม พึ่งไปไล่เบิ่งอาจารย์เนาะดีแล้วพึ่งกับกูเคยเอาหนังสือแล้วขึ้นไปแล้วท่าน แล้วทีนี้อีพึ่งก็เลยว่าผู้ใดเนี่ยท่าน ก็สิเก่งแล้วท่าน อีพึ่งก็เลยว่า คุณหญิงพรณีมหานนท์ คุณหญิงพรณีมหานนท์ได้ทายเป็นคนเบิ่งกันเนาะ สุภเจ้ารู้จักบ่เนี่ย บ่รู้จักบ่ครับบ่รู้จักบ่ บ่รู้จักบ่เนี่ย เราได้เป็นคนเขียนแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ เออแห่งชาติไทยเฮาเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเราเห็นอย่างว่าเรา ออกคลิป YouTube สอนนักเรียนเราว่า สอน สอนออนไลน์ว่าแล้วออกคลิป YouTube มันบ่ได้จำแล้วเนี่ย เดี๋ยวซักก็จำแล้วได้ย่างกายกันมัน เดี๋ยว นี่ ขุมตาแหล่ๆนิดหน่อยถ้า อายไลเนอร์ว่าเขาเจ้าเอิ้น ขี้ข้านท่าลายเลยเมื่อนั้นไปหยิบอายไลเนอร์เขาผิด ไปกับเขานะ อายไลเนอร์ว่างอยู่ข้างนั้นเนาะ บัดทีนี้กำลังต่ำ บ่แม่นกูตบปากเลย ลืมอายไลเนอร์ไว้เว้าผิดลืมอายไลเนอร์ไว้ ก็เลยไปค้ำค้ำหาค้ำค้ำหาตาบ่ค่อยดีค้ำค้ำหา ตูมตาม กระโดดน้ำเราคนไทยนะเราว่า เราก็เลยใส่แว่นตาเข้าไปในห้อง ของครัว ค้ำหาอะไรเลยตาบ่ค่อยดีเลยนะ สบายถือขีนหมอว่าแบบที่นี่ ขั้น เลยจับมันเสร็จขุมตาแหลนเอ็นอยู่นี่เดี๋ยวสิท้ายไปให้ คอยกล้าด่าหอดย้ายสิบสองย้ายสิบสองสิงหา แล้วเราก็จะบอกว่าลูกศิษย์ด่าเลยมันอยู่บ่ฮอดสองพันปีดอกคนเฮาน่ะเราบอกอ่า